สวัสดีทุกคนด้วยนะครับบัดนี้ทุกคนก็จะได้รับชมโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องพึ่งยิม ไม่ต้องเข้ายิมเลยทีเดียวนะครับ วันนี้โค้ชแบงค์จะมาสอนท่าออกกำลังกายที่เล่นแล้วทำให้หัวไหล่กลมสวยแบบนี้เลยนะครับ คือท่าที่หนึ่ง Right Lateral Head ไหล่ข้าง ท่าที่สองก็คือ Shoulder Press ไหล่หน้านะครับ แล้วก็คือท่า Reverse ท่า Reverse ก็คือไหล่หลังนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไง ไหล่ข้างนะครับ อันดับแรก เวลาเรายืนนะครับ เวลาเรายืนนะ หลัง เวลาเรายืน เราต้องล็อกสะบัก แล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ เราจะไม่ยืนล็อกสะบักแล้วก็แอนอกแบบนี้ ไม่อย่างนั้น มันจะทำให้ ฟึบไปอย่างนี้ มันจะทำให้สะบักทำงาน แล้วตอนนี้ มันก็น้ำหนักที่ได้มันจะไปลงที่สะบัก จะไปลงที่บ่านั่นเองนะครับ เวลาเรายืน เวลาเรายืนนะ อ้าว ล็อกหน้าท้องไว้นะครับ ล็อกหน้าท้องไว้ แล้วก็ ล็อกสะบักด้านหลังไว้ แล้วก็เปิดอก แล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้าหน่อย เวลาเราจับดัมเบล เราก็จะจับดัมเบลมาข้างหน้าอย่างนี้หน่อยนะครับผม อ้าว แล้วก็ขมิบก้นเพื่อจะทำให้ดัมเบลนั้นทรงตัวได้ดีนะครับผม และต่อจากนั้นจังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้านะครับ พร้อมกับใช้ ใช้ไหล่และศอกยกขึ้นนะครับ ประมาณนี้ดูนะ อืม แล้วก็เกร็งแล้วก็ต้านไว้นะครับผม ห้าวิ เค้นแล้วก็เกร็งต้านไว้ห้าวิ สิบสองถึงสิบห้าครั้ง อ่า ต้านไว้ห้าวินะครับผม อ่า โอเค โดนไหล่ข้างเต็มๆ ต้านไว้ห้าวินะครับผม ไม่กระชากนะ เค้นไว้นะครับผม อื้อหือ โดนเต็มๆ เพื่อนๆ โอเคครับผม อันนี้ท่าไหล่ข้างนะ เดี๋ยวต่อไปท่าไหล่หน้านะครับผม ขออนุญาตกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะครับ ท่าไหล่หน้านะครับผม จุดเกาะต้น จุดเกาะปลาย จุด A จุด A จุด B อยู่ที่ไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าจุด A จุด B อยู่ที่ไหน จุด A อยู่นี่ จุด A อยู่นี่นะครับ จุด B อยู่นี่ เวลาการทำงานของ อ่า ทำงานของไหล่หน้าก็มันก็จะทำงานประมาณนี้ วับ วับ ประมาณนี้ อ่า shoulder press นะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะยืนให้ดูว่ายืนประมาณไหนให้เหมาะสม เวลาเรายืน ยืนประมาณนี้ แล้วก็ อย่างที่บอกนะ ล็อกสะบักด้านหลัง แล้วก็แอนอกมาด้านหน้าหน่อยนะครับผม แอนอก แล้วก็มาด้านหน้า หลังจะไม่เชิดแบบนี้ หลังจะต้องแอนอก แล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อจากนั้นมา ล็อกล็อกลำตัวไว้ ล็อกหน้าท้องไว้นะครับผม อ่าแล้วเราก็จับดัมเบลมาประมาณมุมนี้เลยนะครับผมดัมเบลแขนจะไม่ไปอย่างนี้นะ แขนจะไม่ไปด้านหลังนี้ แขนจะอยู่มุมนี้เลยนะครับผม จังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้า จังหวะดันให้เราหายใจออกครับผม อย่างนี้นะ แล้วก็ต้านไว้ห้าวิ แล้วก็ลงมา โฟกัสแล้วก็เค้นไว้ แล้วก็ต้านไว้ห้าวิ แล้วก็ลงมา อ่า เห็นไหม สิบสองถึงสิบห้าครั้งต่อเซต อ่า แล้วก็ลงมา อ่า โฟกัสแล้วก็เค้นไว้แล้วก็ลงมา ประมาณนี้นะครับผม ไหล่หน้านะครับผม ประมาณนี้ อ่า โอเค ต่อไปท่า reverse นะครับผม อ่า ท่า reverse เนี่ย จุดเกาะต้น จุดเกาะปลายอยู่ไหน อ่า จุด A จุด B อยู่ไหนครับ จุด A อยู่นี่ จุด B อยู่นี่ เวลาทำงาน เวลามันทำงานใช่ไหม มันก็จะทำงานแบบนี้ วับไปแบบนี้ อ่ะ โอเคนะ อ่า ประมาณนี้ เท้าเนี่ยพยายามกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย แล้วก็ยืน ยืนประมาณนี้เลยนะครับ ท่า reverse นะครับผม เล่นประมาณทัก สิบสองถึงสิบห้า ครั้งพอนะครับ เพราะว่าเล่นยากพอสมควรครับผม ดูนะ จังหวะเตรียมให้เราล็อกหน้าท้องไว้ แล้วก็ขมิบก้นไว้นะครับ แล้ว แล้วหลังของเราจะไม่ยักนะครับผม หลังของเราจะไม่ยัก จะไม่ยักไหล่นะครับผม กด พยายามกดไหล่ไว้นะครับผม พยายามกดไหล่ไว้ด้วยนะครับผม อ่า จังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้า พร้อมกับแทงศอกไปด้านหลังนะครับผม พยายามแทงศอกไปด้านหลังนะ เบ่งกล้ามเนื้อไปที่ด้านหลังนะครับ อย่างนี้เนาะ โอเค โอเคนะ โอเค อ่ะ มุม มุมศอกต้องต่ำตลอดนะ มุมศอกจะไม่ ไม่ ไม่สูง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนบ่าโอเค ประมาณนี้ อ่า ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ เพื่อนๆทุกคน